สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะก็อยู่กับน้องมินอีกเช่นเคยนะคะ แล้ววันนี้นะคะน้องมินก็จะมาทำละครสั้นเรื่องเมื่อฉันไปเซเว่นกับเพื่อนแล้ว ฉันเจอคนโรคจิตกันนี่ไปดูกันเลย แล้ววันนี้นะคะน้องมินก็มากับไอรินนะคะ ทุกคนคือ
ทำไมต้องพูดจริง
เอาโอเค ฉันเนี่ยอยากกินไอติมนมแพะมากเลยนะ
จริงเหรอ
อยากกินไอติมฉันเหรอมิน ไอติมนมแพะ
เออใช่เธออยากกินฉันเหรอมิน ฉันชื่อนมแพะนะฉันอยากกินนมฉันเหรอ
<laughs> มาเจมะนาวขอไอติมนมแพะน้ำผึ้งนะคะ
มิน
ขอสองที่นะ เออหนู พอดี ไอติมเพิ่งมาส่งเมื่อกี้ มันยังไม่แข็ง รอก่อนนะจ๊ะ ไปนั่งรอ หน้าร้านเลย จ้าจ้าเร็วๆนะ ฉันรีบ
นม ไม่ใช่ มินเร็วๆนะ ฉันหิวแล้ว ฉันรีบฉันต้องไปทำโครงงานต่อ
จ้า มิน แต่ฉันก็กลัวนะ เพราะว่า มันมี โรคจิตอ่ะ มีโรคจิตซะที่ไหน โรคจิตไอ้ที่ว่ามันไปแอบดูเธออาบน้ำเหรอ
ก็ใช่สิ ฉันไม่ได้สวยเหมือนเธอนะ ฉันแค่ใส่ชุดอาบน้ำเนี่ย มันก็ไม่ดูฉันอาบน้ำอ่ะแถม
ทำไมฉันโป๊เปลือยอาบน้ำมันไม่มาดูฉันเนี่ย
แถมฉันยังใส่ชุดอาบน้ำอาบเธอไม่ได้ใส่อะไรอาบเลยนะ
แปลกดีเนาะฉันได้ยินเหมือนเสียงน้องนมแพะ ฉันจะไปดูน้องนมแพะอาบน้ำนานแล้ว โอ้ my god มากับน้องมินซะด้วย สาวขาวเจื้อ น้องมินครับ น้องนมแพะ ใครเรียกฉันน่ะ ใช่ ใครเรียกฉันน่ะมิน ใครเรียกฉัน เจ๊มะนาวเรียกฉันเหรอ ไม่นะ เปล่านะจ๊ะหนู ป้าไม่ได้เรียกนะ แล้วใครมันเรียกวะ เสียงเหมือนพี่กิตนะ เสียงคุณพี่กิต พี่กิตที่ไปแอบดูแกอาบน้ำนะ พูดถึงมันตลอดเลย ขออภัยในคำหยาบนะคนถ้ามีคำหยาบอะไรขออภัยนะคะ ว้าย ใครเนี่ย ไอริน
อะไร
ใคร
อะไรมิน
นมแพะนี่ใครเนี่ย
พี่กิตนี่นะ
ว้าย ไอที่มันแอบดูแกอาบน้ำเหรอ
ก็ใช่ไง มันคือโรคจิต
วูยไปแล้ว
นม
นมแพะ นมแพะ เร็วเร็ว นมแพะ น้องแพะ ฉันไปแล้วนะแก ฉันไปแล้วนะแกไม่ไปอ่ะน้องแพะ
รถบุกเบี้ยวหมดแล้ว
แกยังจะได้ให้พี่กินมันมองอีกเหรอ เออฉันไม่เอาด้วยแล้วว้า นี่ นี่นมแพะ
บุกเบี้ยวไปหมด
นมแพะแกจะไม่ไปกับฉันจริงเหรอ นมแพะ
ขึ้นรถ
ขึ้นรถเดี๋ยวนี้ กลับบ้านฉันวันนี้ไม่ต้องไปนอนบ้านแกแล้ว มันจะไปแอบดูแกอาบน้ำโป๊เปลือยอีก ฉันไม่มีสติแล้ว ฉันกลัวเธอเป็นอะไรกับไอ้โรคจิตพี่กิจนั่นน่ะ ไม่ต้องไปเรียกมันว่าพี่นะลิลลี่ เข้าใจไหม
โอเค โอเคมิน
ลงมาสิ แกไปอยู่ตรงนั้นได้ไง เออ ไม่ได้ไว้อะไรจริงเลย หวัดดีจ้าน้องซานมไข่หมา โอ๊ยกลับมาจากตลาดดึกแล้ว วันนี้แกนอนบ้านฉันนะนมแพะ
นมแพะลงมาเอาโอเคนะ
ลงมาสิเร็วๆ ไอ้โรคจิตมันจะมา
ได้มิน
โอ้ย โอ๊ยในบ้านสว่างมากเลย เฮ้ย นี่ ฉันขออาบน้ำก่อนนะนมแพะ โอเค เดี๋ยวฉันไปรอที่ห้องนะ มาเดี๋ยวฉันพาเธอไปห้อง ไม่วันนี้เรานอนตรงนี้ไหม มันจะได้มีสองเตียง ได้เลย อ่ะ เธออะ รอฉันอยู่ตรงนี้นะ เดี๋ยวฉันไปอาบน้ำก่อน เฮ้ย
ทำไมถึงไม่ไปสอบสบาย
อาบน้ำดีกว่าเจ๊ วันนี้เปลี่ยนเป้าหมายเป็นน้องมินดีกว่า ตึ๊บ เฮ้ย เสียงอะไรอะเสียงอะไร ไม่มีอะไรหรอกจ้ะน้องสาว ตรงนี้มีไหมเออไม่มี ไม่เห็น ลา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  อุ้ย โอ้ยนมใหญ่มากเลยอะ โอ้ ขาวกว่านมแพะ นมแพะอาจจะมาอยู่ ฉันรอนมแพะดีกว่า เสียงอะไรอะ โรคจิต นมแพะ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  อะไรอะไรอะไร พี่กิตมา โอ้ยจะไปกลัวอะไรแค่พี่กิตนี่แกถูกมันดูจนชินแล้วใช่ไหมเนี่ย ใช่แล้วแหละ อุ๊ยอย่าบอกนะว่าแกเคยมีอะไรกับมันอะไม่ถึงขนาดนั้นหรอกแค่จับติดนิดหน่อยหน่อยเอง เออ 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 นั้นเธอก็ไปอาบน้ำนะ เออ ฉันอันนั้นแล้ว เออ เธอพาฉันไปอาบน้ำหน่อยสิ โอเค เดี๋ยวฉันพาแกไปอาบน้ำนะ ผิดที่ฉันไปหลงรักเธอ อ้าว เธอร้องเพลงทำไมล่ะนมแพะ อยากร้องอ่ะ แกเข้าไปอาบน้ำเลยไป อาบน้ำ ไปแล้ว ว้า แกวิ่งออกมาทำไม แกวิ่งออกมาทำไม ไปแล้วนะ อยู่ตรงนี้ดีกว่า รออีนมแพะมันออกมา น้องแพะมาแล้วใช่ไหม อู้ หลัง ตอนนั้นดูข้างๆ เห็นข้างหน้า ตอนนี้อยู่ข้างหลัง เห็นข้างล่าง น้องแพะ เป็นไงบ้าง มา ออกมาเดี๋ยวนี้ แล้วเธออาบน้ำทำไม ฉันไม่อยากอยู่บ้านแกแล้ว ยังไงก็ต้องอยู่ เพราะถ้าแกไป มันก็จะตามแกไปอยู่ดี ฉันไม่ได้อยากให้แกไปเป็นอสุรกายของมัน เพราะว่าฉันเป็นห่วงแกนะรู้ไหม ไป เข้านอน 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 ลูก ชานมไข่หมา นอนสิ นมแพะ ฉันง่วงมากเลย ก็นอนสิ ไม่ได้บอกให้แกไม่ได้นอนนะคะ ฉันง่วงมากเลยอ่ะ นี่ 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 เห็นไหม เห็นไหม บอกนอน นอน นอนก็นอนไป คอฟฟี่ สงสัยนอนหมดแล้วมั้ง ยืนดูรอมันมาขี้ก็ยังไม่เห็นอะไร นอนห้อง ว้าว นอนใส่ชุดนอนสีชมพู ชุดนอนไม่ได้นอนด้วย ว้าว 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 อร่อย ไม่ได้ปิดผ้าม่านซะด้วย ทางสะดวก ทางสะดวกเลย ทางสะดวกเลย เต้นระบำตำ เต้นระบำ อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย ทุกคนทุกคนทุกคน มีอะไรแปลกๆ ทุกคนเห็นสังเกตหัวอีผู้หญิงไหม สังเกตหัวอีผู้หญิงนะ มันเต้นเดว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 อ่ะ อ่ะ เดี๋ยวน้องมินจะลองหยุดเต้นนะ มันก็หยุดพอน้องมินเต้น มันก็เต้นตาม
เนี่ยอะไรอ่ะ
เต้นอยู่อย่างนี้แหละ
อะไรอ่ะ
เต้นอยู่อย่างนี้แหละนะอะไรอ่ะ ว้าย เฮ้ย มิน มินอะไรนมแพะ แกหันหลังไปดู
เธอไปปิดผ้าม่านดูสิ
ว้าย
เธอปิดผ้าม่านเลย
ปิดผ้าม่าน อีโรคจิตเฮ้ยขามันซี่ออกมาด้วย เราไปนอนห้องอื่นกันเถอะ
นมแพะ
ปิดผ้าม่านด้วย ปิดผ้าม่านด้วย
มัน
เฮ้ย เฮ้ย ปิดผ้าม่าน ปิดเดี๋ยวนี้ ไปนอนตรงนี้แหละ โอเคค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะทุกคนก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ ก็จบแล้วทุกคนสำหรับเรื่องเมื่อฉันไปเซเว่นแล้วเห็นคนโรคจิตกันคำไหนที่ไม่สุภาพคำไหนที่ไม่เรียบร้อยก็ขออภัยด้วยนะคะ โอเคค่ะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดติดตามมีนะ บ๊ายบาย ไปแล้ว